ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับศิษย์เก่าเล่าเรื่องประจำปี 2567 นะคะคุณฤทธิพรทองคำศิษย์เก่ารุ่นที่ 13 ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับคุณฤทธิพรนะคะอยากให้ท่านเล่าประวัติการศึกษานะคะแล้วก็งานที่ทำอยู่ปัจจุบันคร่าวๆให้เราฟังหน่อยค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีนะครับที่ได้ต้อนรับคณะอาจารย์นะครับที่
ค่ะ
ได้มานะครับถ่ายทำ เรื่องราวชีวิตเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆเพื่อจะให้น้องๆได้ฟังนะครับ
ค่ะ
ก็ประวัติการศึกษานะครับก็ ประถมก็เรียนที่วัดพิมพวาสศรีลงสารไลก็คือแถวบ้านนะเนาะ
อืม
แล้วก็ มาเรียนต่อที่บางบ่อยาคมเสร็จแล้วก็ไปต่อเทคโนโลยีกรุงเทพนะครับสาขาช่างยนต์นะครับก็มีคุณอานะครับก็มาแนะนำว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเรียนช่างยนต์เนี่ยมันไม่สามารถเข้าการไฟฟ้าได้นะเพราะว่าการไฟฟ้าจะเลิกรับและ
อื ม ค่ะ
ของช่างทางด้านช่างยนต์เนาะ
ค่ะ
ก็เลย ตัดสินใจออก
ค่ะ
ก็ไปสอบเทคนิคฉะเทรานะครับก็ไปสอบ ไฟฟ้ากำลัง
อืม
พอเทอมสุดท้ายนะครับทางโรงเรียนให้มีการฝึกงานนะครับก็ขอไปฝึกงานที่
ค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อืม
3 เดือนนะครับแล้วก็
ค่ะ
พอจบปุ๊บก็ขอสมัครเป็นคนงานนะครับคนงานที่จังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
ก็จะเป็นทีมงานก่อสร้างนะครับช่วงนั้นก็จะเป็นโครงการของท่าน รัฐบาลนะครับโครงการอีสานเขียว
อื
นะครับ
ม
ก็ส่งไปอยู่เขาเรียกทุ่งกุลาร้องไห้
ค่ะค่ะชื่อคุ้นๆนะคะ
นะครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือช่วงนั้นทุ่งกุลาร้องไห้คือจะแห้งแล้งมากนะครับจากที่ไปอยู่นะครับแต่ตอนนั้นเราก็วัยรุ่นเราก็อยู่ได้นะ
ค่ะ อืม
ก็ไปอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับก็เป็นชุดงานก่อสร้างไปปักเสาขุดหลุมปักเสาพาดสายเข้าไปในหมู่บ้านนะแต่หมู่บ้านก็จะอยู่ไกลมากนะครับการเดินทางก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราเดินทางกันไปเป็นทีมก็ขุดไปเรื่อยๆเขาก็จะส่งไปวันหนึ่งเขาก็จะมารับนะครับ
อืม
ก็อยู่กลางแดดทั้งวันนะครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นประมาณ 20 ประมาณ 20ได้ผจญภัยตั้งแต่วันนั้น
ประมาณ อืมแต่ชีวิตได้ผจญภัย <laughs> ค่ะ
กับความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำงานให้ได้นะครับก็ทำ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ประมาณสัก 2-3 ปีนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็กลับไปสอบที่ชลบุรี
ค่ะ
สอบติดก็ได้มาอยู่ที่อำเภอบ่อทอง
อืม
นะครับ อยู่ประมาณ6 ปีแล้วก็ย้ายไปอำเภอบางปะกงนะครับ
ค่ะ
ไปอยู่ที่นั่นนะครับเป็นไฟฟ้าที่ใหญ่ขึ้นรับหน้าที่งานต่างๆนะครับ
อืม
ก็เลยไปศึกษาหาความรู้นะครับเรื่องงานหม้อแปลงนะครับ
ค่ะ
ก็ จากนั้นนะครับก็มี ด็อกเตอร์ชำนาญนะครับด็อกเตอร์จากมหาลัยเกษตรศาสตร์จะมาให้ความรู้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็สนับสนุนให้เป็นวิทยากรนะครับงานด้านหม้อแปลงสอนพนักงานทั่วประเทศ
อืม ค่ะ
นะครับ ทุกคนนะครับผมยังก็มีความภาคภูมิใจนะว่า พนักงาน 30,000 คน เรามายืนเป็นวิทยากรที่สอนพนักงาน
อื
ทั่วประเทศได้อย่างเงี้ยนะครับเราก็มาอยู่ที่ย้ายมาอยู่อำเภอพานทอง
มค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับไฟฟ้าพานทองก็ ย้ายมาเป็นก็มาเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนก
ค่ะ
ย้ายมา เป็นหัวหน้าแผนก
อืม
ครับ เราก็ได้ย้ายมาอยู่เป็นผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอเขาชะเมา
อืม
จังหวัดระยอง
ค่ะ
อำเภอแกลงเนาะรู้จักเนาะที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็1 ตุลาก็ได้ย้ายมานี่เมื่อปี
อืม
65มาเป็นผู้จัดการระดับ9ที่นี่นะครับอันนี้คือการเดินทางการทำงานเนาะก็
ค่ะ
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะ
อืม
ครับก็ จนจบปริญญาโทนะครับก็ถือว่าเรามาได้ยังไงถึงขนาดนี้
ค่ะ <chuckles>
สมัยก่อนการจะเรียนที่ปริญญาตรีเนี่ยพี่พูดเองว่า มันยากมากเลยสมัยก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะสมัยที่เป็นนักเรียนอยู่ในรั้วโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมนี่คุณฤทธิพรได้ทำหน้าที่หรือว่าได้ทำกิจกรรมอะไรไหมคะ
โอ้กิจกรรมนี่เยอะนะครับ
ค่ะ
เอาเล่นๆก่อนแค่ปลูกผัก
อ่า
ว่ามันจะมีการเรียนรู้การปลูกผักด้วย
ค่ะค่ะ
นะครับอันนี้ก็มันก็ได้ประโยชน์กับเรานะ
อืม
อะไรนิดอะไรหน่อยที่เราจับต้องเราหยิบจับเนี่ยมันก็จะเป็นประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือสำคัญก็คือผมเป็น นักฟุตบอล
อื
เป็นตัวแทน
ม
นักฟุตบอลรุ่นอายุ13 ปีก็มีโค้ชอาจารย์นิยมเป็นโค้ชพาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แข่งขันที่ในเทพ
อืม
ผมจำได้ว่าสนามเทพหัสดิน
อ๋อค่ะ
นะครับจุดนั้นก็โอ้โหสนามก็โอเคนะครับ แล้วก็มาได้ตรงเนี้ยนะครับมาได้ระเบียบวินัย
ค่ะ
นะครับการฝึกซ้อมมีระเบียบวินัยมีความอดทนทำอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นปีๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ได้อะไรเพิ่มขึ้นนะความอดทนความ
ค่ะ วินัย
ได้วินัยด้วยได้
ค่ะ
หลายๆอย่างแล้วก็ได้
ค่ะ
เขาเรียกอะไรก็ได้เป็นนักกีฬาได้มาจนทุกวันนี้ก็ได้เตะฟุตบอลกับรุ่นอาวุโส
อื ม ขอให้คุณฤทธิพรช่วยยกตัวอย่างประสบการณ์ที่ท่านได้จากโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมอะค่ะว่ามีตรงไหนไหมที่เป็นผลพวงทำให้ส่งผลให้ปัจจุบันเนี้ยประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะ
ผลพวงที่ได้จากโรงเรียนที่อย่างเมื่อกี้ที่เล่ามาเนาะ
อา
ความมุ่งมั่นภาคเพียรการเรียนรู้ต่างๆที่โรงเรียนสอนเรามานะทั้งระเบียบตามมีระเบียบวินัย
อืม ค่ะ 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 อืม
ที่โรงเรียนตั้งไว้กฎเกณฑ์ต่างๆเราทำตามระเบียบนะครับเราไม่ได้เคยออกนอกระเบียบของโรงเรียนเราไม่ใช่คนเกเรไม่คนอะไรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราทำตามระเบียบทุกอย่างเนี่ยแล้วนี่แหละเป็นผลพลอยได้ที่เราทำมาถึงปัจจุบัน
อืมค่ะ
นะครับปัจจุบันเลยนะครับทุกที่ทุกอย่างมีข้อระเบียบกฎเกณฑ์ทั้งหมดเหมือนไฟฟ้าก็มีข้อคำสั่งกฎระเบียบก็เหมือนกันนะครับ
อืม อืม ค่ะ แสดงว่าคุณฤทธิพรได้เรียนรู้ในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับกฎเกณฑ์หรือนโยบายของแต่ละที่
ครับ ใช่
อา
ครับ
คำถามต่อไปค่ะอยากจะทราบว่าคุณสมบัติใดคะที่ทำให้คุณฤทธิพรประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติข้อไหนที่คิดว่าเด็กสามารถเอาไปใช้ เป็นประโยชน์แล้วก็ได้ยึดถือในการใช้ชีวิตต่อได้ค่ะ
อ่าครับก็ฝากน้องๆเนาะ
ค่ะ
คุณสมบัติต่างๆขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย
ค่ะ อืม
นะครับขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยอย่างที่ผมบอกว่าคุณสมบัติขึ้นกับอยู่กับตัวเราก็คือหนึ่งคุณมีวินัยไหมไม่ใช่ว่า เรียนเก่งอย่างเดียว
อืม
แต่หุงข้าวไม่เป็นทอดไข่ไม่สุกก็ไม่ใช่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ต้องคุณเก่งจริงคุณก็ต้องลงมือปฏิบัติแล้วก็
อืม
ทอดไข่ให้สุกสามารถเลี้ยงตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพ่อแม่
อืม ค่ะ
นะครับอันเนี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับอย่างผมเห็นเด็กๆหลายๆคนนะครับเล่นแต่เกมเล่นแต่โทรศัพท์
ค่ะ อืม
เรียนเก่งจริง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
จึงบอกไว้เลยว่าหนึ่งเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะเราต้องการอะไรเหมือนพี่ตั้งเป้าหมายว่าพี่จะต้องทำงานการไฟฟ้าให้ได้
อืม ค่ะ อืม
แต่ไม่เคยคิดว่าจะมานั่งเป็นผู้จัดการขนาดนี้คิดว่าแค่พนักงานกระจอกกระจอกคนหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่ว่าเมื่อเราทำงานแล้ว เราก็ ทำเต็มที่แล้วก็ศึกษางานเต็มที่แล้วก็
ค่ะ อืม
มุ่งสู่ความสำเร็จ
จนมาถึงจุดนี้
จนปัจจุบัน ครับครับผม
ค่ะ อืม
เนี่ยแหละครับ
ถ้าอย่างนั้นมีอะไรอยากจะ บอกหรืออยากจะพูดความรู้สึกที่มีกับโรงเรียนไหมคะเป็นการส่งท้าย
โรงเรียนบางบ่อยาคมนะครับ
ค่ะ
มีมาตรฐานดีเด่นอยู่แล้วนะครับก็ฝาก
ค่ะ
เรื่องที่เคยคุยมาก็คือหนึ่งเลยครับ สอนทฤษฎีขอให้สอนปฏิบัติด้วย
ค่ะ
บางบทนะครับบางหนังสือบางบทมันอาจจะต้องมีการปฏิบัติเนาะอย่างเช่นวิทยาศาสตร์หรืออะไรเนาะ
ค่ะ
หรือ การใครต้องการเรียนช่างก็
ค่ะ
ให้ไปจับต้องให้มาก
อื
มากกว่าทฤษฎี
ม ค่ะ
นะครับมากกว่าทฤษฎี นะครับแล้วเขาจะความรู้ที่เขาจับเนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาจะได้ความรู้มากกว่า ที่เขาไปนั่งอ่านหนังสือ
อืม
นะครับผมก็ฝากตรงนี้สุดท้ายผมก็ฝากนะครับน้องๆทุกท่านนะครับ การไฟฟ้านะครับมีโรงเรียน ช่างการไฟฟ้าอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับ
ค่ะ
รับทุกปีประมาณเดือนมีนาคม
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากน้องๆนะครับถ้าอยากเป็นพนักงานช่างการไฟฟ้านะครับก็เรียน3ตัวก็คือคณิตวิทย์อังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ความรู้รอบตัวนะครับแล้วก็ไปสอบแข่งขันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การเรียนนะครับก็ไม่ต้องไป พึ่งพ่อแม่
อืม
การไฟฟ้ามีเงินเดือนให้
อื
มีเสื้อผ้าให้มีกระเป๋าให้นะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แค่ที่พักอย่างเดียวนะครับเอาที่พักอย่างเดียวสนับสนุนทุกอย่าง
อ๋อสนับสนุน หมดเลยค่ะ
ครับ ก็เรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ
ค่ะ
นะครับ ไฟฟ้าจะเน้นนะครับเน้นปฏิบัติมากกว่าเนื่องจาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
การที่ทำงานกับไฟฟ้ามันอันตรายนะครับเราไม่เห็น
อืม
ว่าไฟมันมีหรือไม่มี
อืมจะอ่านจากหนังสืออย่างเดียวก็ไม่ได้
ใช่
<chuckles> ค่ะ
โรงเรียนการไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะฝึกให้ปฏิบัติเยอะ
ค่ะ
นะครับคือทางด้านแรงสูงนะครับก็พอจบ3ปี
ค่ะ
นะครับก็บรรจุงานได้เลย
อืม
ถ้าเรียนเก่งนะครับเรียนเก่งได้รับทุน ก็เรียนต่อได้ด้วยนะครับก็เรียนต่อปวสเรียนวิศวะ
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ได้ทำงาน
ก็ทำงานด้วยนะครับ
ด้วยค่ะ
เงินเดือนนี้อาจจะหยุดนะครับแต่คุณเรียนคุณได้ทุนของไฟฟ้านะครับคุณก็อาจจะเป็นใหญ่เป็นโตฝ่าผมก็ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ระดับรองผู้ว่าอย่างเงี้ย
<chuckles> ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของแต่ละคนด้วย
นะครับ ใช่ใช่อันนี้ฝากไปแนะแนวด้วยนะครับว่าทางโรงเรียนเนี่ยทางการไฟฟ้ามีโรงเรียนนะ
ค่ะ ได้ค่ะ อืมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณฤทธิพรทองคำมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็เล่าประสบการณ์ให้กับเด็กๆในรุ่นใหม่ของโรงเรียนบางบ่อวิทยาคม
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ